ก็วันนี้นะครับผมอยู่ใน map Dusty Trip นะครับผม ซึ่งแผนของผมวันนี้ก็คือจะไป สองแสน เมตรนะครับผมหรือ สองร้อย โลนั่นเอง ไม่รู้จะทำได้ไหม แต่ว่ารถที่ผมจะใช้วันนี้นะครับ ก็จะเป็นคันนี้ อ่า เอฟ วัน นะครับผม ถ้าถามว่าทำไมถึงใช้คันนี้ ผมมองว่าคันนี้โซโล่ดีสุดแล้ว มันเป็นรถที่กินของเหลวค่อนข้างน้อย แล้วก็ auto flip ได้นะครับ แล้วก็ top speed ค่อนข้างสูง เออ เพราะฉะนั้นป่ะ เอาละได้เวลาออกรถ ฮ่าฮ่าเป้าหมายแรกเรานะครับก็คือ ห้าพัน นะผมตรงสะพานนะครับ ถ้าผ่าน ห้าพัน ได้ก็โอเคละ แต่ถ้าผ่านไม่ได้ก็ <laughs> ไม่เป็นไร ฮ่าฮ่าเจอบ้านแต่ผมไม่เข้านะ ผมค่อยเข้าหลัง เอ่อ หลังหมื่นละกัน เออ ก็คือผ่านจากลังโจรเสร็จนะครับ ลังโจรจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น นะครับ ผ่านลังโจรเมื่อไหร่เดี๋ยวผมค่อยเข้าแวะ เติมเสบียงแล้วกันเนาะ ตอนนี้ขออนุญาต speedrun ไป หมื่นห้าพัน ก่อน เพราะว่าสำหรับผม หมื่นห้าพัน คือ checkpoint นะครับ เอาไว้เติมน้ำมันเติมอะไรพวกนี้ได้ เอ้ย ฮ่าฮ่า easy man easy easy dude easy man let's go หนึ่งหมื่น ฮ่าฮ่าเจ็ดพันห้าเรียบร้อย ฮ่าฮ่า checkpoint แล้ว ต่อไปครับ หนึ่งหมื่น let's go เอาละข้างหน้าหนึ่งหมื่นแล้ว เราจะขับฝ่าไปเลยนะครับ เราจะไม่แวะอะไรทั้งสิ้น <laughs> เป้าหมายเราก็คือโกดเทาก่อน แล้วค่อย เอ่อ ขับไปประมาณ สองแสน เมตรนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะ อุ้ยอุ้ยโดนยิง โดนยิง Don't shoot me bro Don't shoot me I'm friendly bro I'm friendly friendly Do not shoot me please please I'm hurt ฮ่าถึงหมื่นห้าแล้วฮ่า ฮ่าผมขออนุญาตแวะเติมของเหลวแป๊บนึง หลายๆคนผมเห็นว่าแบบว่าเขาแบบว่าเอ่อ น้ำมันไม่ถึงบ้าง เอ่อหม้อน้ำหายบ้างนะผมน้ำในหม้อน้ำหายบ้างน้ำมันไม่ถึงบ้างออยหมดบ้างผมจะบอกว่าช็อตไหนเนี่ยนะครับผมเอ่อตรงไหนเนี่ยที่เราสามารถที่จะดับเครื่องได้เนี่ยปล่อยให้รถไหลลงเขาได้เนี่ยก็ทำไปเถอะครับอืมจริงๆทำไปเถอะ ขนาดแมคลาเรนเนี่ยที่ผมเคยลองขับมานะถ้าแบบไม่ดับเครื่องเลยนะแบบว่ากดแช่ยาวยัน ห้าพัน เนี่ยแป๊บเดียวหมดอืมแป๊บเดียวหมดมาไม่ถึง หมื่นห้าพัน ด้วย กดแช่ยาวนะ แต่นี่คือ ผมแนะนำว่าถ้าลงเขาลงเนินอ่ะดับเครื่องบ้างนะครับมันจะได้ไม่กินน้ำมันไม่กินของเหลวนะครับผม coolant จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับ coolant จะได้ไม่ต้องเติม oil จะได้ไม่ต้องเติมบ่อยๆนะครับแนะนำแนะนำแนะนำสำหรับรถที่มันกินทรัพยากรของเหลวเยอะนะครับ ส่วน เอฟ วัน เนี่ย ตั้งแต่มาเนี่ยผมดับเครื่องแค่ตอนมันมันคว่ำแป๊บเดียวแล้วผมก็สตาร์ทเครื่องใหม่แต่ว่าของเหลวมันยังเหลือเพียบเลยนะครับโอเค water ครบ oil ครบแก๊สเต็มถัง อืมแต่มันเริ่มมืดแล้วนะ ไม่เป็นไร ผมจะค่อยๆขับไป Radio Tower แล้วกัน Let's go เออใช่ระหว่างนี้ผมผมแวะด้วยเลยดีกว่า ตรงไหนน่าแวะผมก็จะแวะแม่งเลยแหละหลังจากตรงนี้เพราะว่าเสบียงน่าจะเริ่มน้อยละอืมแล้วก็วิธีการหากระเป๋าแปดแบบนี้นะครับกระเป๋าใบใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยเอ่อง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่คุณนั้นขยันเล่นแล้วก็ไปตรง Ghost Town หรือไม่ก็ตรง Radio Tower นะครับมันจะมีสุ่ม drop อยู่เพราะฉะนั้นก็ขอ เอ่อขอให้สู้ๆนะครับทุกคน ผมกว่าจะเจอเนี่ยผมใช้เวลาประมาณสิบทศวรรษผมเล่นตั้งแต่เกมเปิดเนี่ยยันตอนเนี้ยยันตอนเนี้ยเออผมเพิ่งจะเจอกระเป๋าแปดแค่สองครั้งเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็สู้ๆนะครับกับคนที่กำลังตามหากระเป๋าแปดกันอย่างจริงจัง และจริงใจ <gasps> จะสองหมื่นแล้วนะผู้ชม เบรกคุณพี่เบรกเบรกตึงเรียบร้อย check sound มีอะไรบ้างเปิด มีอะไรให้ปล้นบ้างปะ คุ้มไหมมีอาหาร โอเคโอเคโอเคมีอาหารอยู่ แปมแปมตาย เออแล้วผมก็เพิ่งรู้ว่าลูกซองนั้นเอาออกมาจากกระเป๋าปุ๊บพอใส่กระเป๋าไปใหม่กระสุนก็เต็มเหมือนเดิมดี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 จัดว่าเป็นบั๊กที่ดี อาร์ วี ส่วนตัวผมนะเป็นรถที่ เป็นรถ Pay เอ้ย free to play กับผู้ pay to win เป็นรถ free to play นะครับที่ค่อนข้างที่จะให้ speed ที่สูงเลยเออผมมองว่าใช้ได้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 แต่มันแอบโยงไปหน่อยนะครับขับไปเหมือนกับเรือเลยหักเยอะๆไม่ได้พลิกก็ยากด้วยประเด็น ผมผมไม่รู้สูตรพลิกนะผมก็เลยมองว่าพลิกยาก ตลาดเบรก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 เอ้ยไง ลุยต่อ หน้าคน แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกูจะตายกูจะตายเฮ้ยเฮ้ยกูจะตายกูจะตายกูจะตาย และนั่นก็คือ Ghost Town นะครับที่หลายๆคนนั้นเกรงเกรงกลัวกันเป็นอย่างมากแต่ผมมีสูตรนะครับอืม อันนี้รู้รู้แค่ในนี้นะไม่ต้องไปบอกใครเพิ่มนะเคปะเคปะเคปะรู้แค่ในคลิปนี้นะ สูตรนะครับผมเห็นตรงนี้ใช่ไหมครับเลี้ยวครับ กลับรถครับผม ขับไปประมาณสัก เจ็ดร้อยเมตรเออ เหลือสักประมาณ สองหมื่นสี่พันสามร้อย หรือจนกว่าฟ้ามันจะ ค่อยๆสว่างขึ้นนะครับจากจากเมฆพวกนี้เออ ขับกลับไปเลยไม่ต้องกลัว ขับกลับไปเลยอืมกลัวแค่หินอย่างเดียวพอระหว่างทางอ่ะ นี่ถึงถึง ห้าร้อยแล้วสี่ร้อยแล้ว นี่เป็นไงพอถึงสามร้อยปุ๊บฟ้าก็จะโปร่งเอง เสร็จปุ๊บเราก็แค่ขับไป Ghost Town แล้วก็ไปเก็บเกี่ยวผลประกอบการที่เราทำไปเมื่อกี้นะครับ นี่คือสูตรมีแค่นี้แหละเออง่ายๆเลยไม่ต้องเสียแรง มีอะไรบ้างขออนุญาตแวะชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ข้อแนะนำอย่างหนึ่งนะครับผม เอฟ วัน สามารถไหลได้นะเพราะฉะนั้นจอดให้มันแบบว่าไม่ต้องเอ่อเป็นเส้นตรงกับเนินนะผมให้มันขวางเนินไว้นะครับมันจะได้ไม่ ไม่ไหลไม่ไปไหนนะครับ ของเหลวเป็นไงบ้าง เนี่ยกินน้ำกับกินออยน้อยมากเลยแต่น้ำใครก็แอบกินนิดนึงเนาะแต่ไม่เป็นไรผมผมรับได้ผมไม่ซีเรียสมากๆ โอเคเรียบร้อย ได้ข่าวว่าอัปเดตหน้าเนี่ยจะมี The Plains เข้ามาใช่ไหมมีอัปเดตใหม่มานะครับแต่ว่าผมนั้นเอ่อจริงๆเคยไปดูแล้วแหละแต่ว่าสำหรับใครที่มาไม่เคยถึง Ghost Town หรือว่าอะไรยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะแวะ The Plains ให้ดูสักนิดนึงแล้วกันเนาะมันอยู่เมตรที่ สามหมื่น นะครับทางขวาคือ More Desert นะครับส่วนทางซ้ายก็คือ The Great Plains Ranch นะครับผมมาเดี๋ยวผมจะพาทัวร์สักนิดนึงแล้วกันนะ ไหนๆก็ไม่เคยอัดคลิปเลยไม่ดิเออใช่ผมไม่เคยอัดคลิปเกี่ยวกับอันนี้เลย ก็ก็ก็ไม่มีอะไรมากอืมส่วนมากผมเล่นหลังไมค์ นี่ก็จะมีหมู่บ้านบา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 อะไรก็ไม่รู้นะครับ มีเอ่อเหมือนพวกนี้จะเป็นแค่ฉากอยู่นะครับ แล้วก็จะมี Easter egg เล็กๆน้อยๆมีกระดาษให้ให้อ่านนี่ อันนี้เลยซึ่งผมขี้เกียจอ่าน อ่านไปอ่านมาแล้วมันก็ตาลาย อืม ผมยังไม่ได้แปลนะพวกนี้ มีบ้านมีเอฟเฟกต์ไฟที่ยืนแช่กับมันได้โดยที่เราไม่เสียเลือด เฟี้ยวดี มีมันได้ให้ขึ้นขึ้นได้ไหม ตรงนี้ไม่เคยขึ้นอ่ะ มีอะไรปะ ไม่มีเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคน เอ่อ คุณผู้ชมนั้นที่ดู trailer นะผมก็จะเห็นได้ว่ามันคือฉากตรงนี้เนาะ เออ ที่โจรเขาจะบุกเข้ามาแล้วก็มาปล้นบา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 อะไรชาวบ้านต่างๆนานา ก็ประมาณนี้ The Plains ผมขออนุญาตดูตรงนี้นิดนึง ตรงนี้ไม่มีอะไรเป็นแค่ฉากเฉยๆนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ เออ แล้วก็อัปเดตหน้าเดี๋ยวมันจะมีเฮลิคอปเตอร์กับ monster truck เข้ามาด้วยมั้ง ไม่แน่ใจนะ ตอนนั้นก็บ้านเล็กๆ เหมือนบ้านสุนัขหรืออะไรสักอย่าง something like that ซึ่งผมก็ don't care ไปต่อดีกว่า กินอาหารสักชิ้นหนึ่งแล้วก็ let's go โอ้ย ทางมืดอีกแล้ว กูมองไม่เห็น โอ้ เบื่อว่ะ โคตรเบื่อเลยทางมืดๆเนี่ย เอาเถอะ เอฟ วัน นะครับ เป็นรถที่ไม่มีเรดิโอ ไม่มีเบรกมือ และไม่มีไฟหน้า ผมก็งงเหมือนกันว่ามึงจะ นี่คือรถจริงๆเหรอวะ โอ้ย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  สู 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 ข้างหน้ามิวแทน สู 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 ใจเย็น สู สามหมื่นแล้ว แป๊บเดียวเอง เห็นปะ เออ ซึ่งหนึ่งแสนก็ไม่น่าจะนานมั้ง ถ้าเป็นกลางวันนะ เฮ้ย ผมเจอ radio tower ที่สี่หมื่น ฮะ ฮะ มี มี radio tower ที่สี่หมื่นด้วยเหรอ เฮ้ย เพิ่งรู้ เฮ้ย ผมเพิ่งรู้ว่าสี่หมื่นมี radio tower ด้วย เพิ่งรู้เนี่ย ถ้าไม่ขับก็ไม่รู้หรอก นู้นหนทางเลยยาวไกลครับ ตรงนู้น สุดนู้นเลย Let's go เอาล้อผมบักปะโท เอาลักบักที่สี่หมื่นห้า โท ผมรีบขับไปหน่อยล้อบักเลย ไม่เป็นไร บักแบบนี้มันยังขับได้อยู่นะครับยกเว้นติดเสาติดอะไรอย่างนี้ก็ จี จี เอาโอ้โหโดนผ่ากลางเลย แม่นเกินผู้ของหายเกลี้ยงโอ้โหทำร้ายจิตใจมากอ่ะ เกินไปเปล่า โอ้ระบักเลยครับ สี่หมื่นหก เอาจริงดิ จะพังตรงนี้เลยเหรอ ของหายหมดเลย เฮ้ย อุตส่าห์ตั้งใจไปถึงแสน สตาร์ทรถไม่ได้ เครื่องมันไม่ได้ใส่อ่ะ เครื่องอยู่ตรงนี้ เครื่องบักอยู่อ่ะ โอ้ เรียบร้อยครับ สี่หมื่นหก ตั้งใจจะไปแสน แต่สี่หมื่นหกโดนฟ้าผ่าตาย ไม่ใช่ตายหรอก นี่ฟ้าผ่าตรงนี้เลย คือขับขับอยู่ดีๆโดนฟ้าผ่าเปี้ยงจบเลย ของก็อยู่นู่นหมด ก็เอาว่าปิดโปรเจกต์ครับ <laughs> ไปได้แค่ห้าหมื่น โอ้ย ชีวิต